สวัสดีครับมนุษย์อยู่กับรายการ Bracket Racing นะผมเราอยู่กันในสายล่างแล้วนะสายล่างรอบแรกนะครับคู่ระหว่างแจ็ค218เจอกับไก่น้อยนะครับก็เดี๋ยวดูกันในระบบ Time Trial ก่อนนะคู่นี้เป็นด่าน City 11นะครับ ถ้าใครทำเวลา record ดีที่สุดจะได้เลือกด่าน แรกก่อนนะ ก็มาครับรถทั้งคู่เหมือนกันเลยนะครับผมเป็นรถ Blue Rose นะครับฝั่งซ้ายเป็นฝั่งของไก่น้อยนะครับฝั่งขวาเป็นแจ็คนะครับมาครับ ก็รถเหมือนกันเลยนะครับวัดกันที่ความนิ่งล้วนๆนะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายเหมือนจะมีความผิดพลาดครับ โอ้โหไปชนโค้งนะครับสำหรับของไก่น้อยนะ แล้วตอนนี้ครับ เป็นแจ็คที่ยังนิ่งอยู่นะครับยังไม่มีข้อผิดพลาดนะ ไก่ก็โอ้โหพลาดทีก็ไปเลยนะครับ แต่ว่าเกมยังไม่จบครับซึ่งด่านนี้เป็นด่าน วัดความนิ่งจริงนะ ด่านระยะยาวนะครับซึ่งเป็นด่าน basic ที่ทุกคนเล่นเป็นอยู่แล้วนะ เข้ามาครับแล้วไหลแล้วสำหรับแจ็ค เอาละครับ ดูจากตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คแหละครับที่โอ้โหนำเป็นโค้งเลยนะครับและเขากำลังเข้าสู่ lap ที่2ด้วยนะและเข้าไปแล้วนะครับ เอาละครับมา วัดกันต่อกัน lap 2ครับ ระยะห่างก็พอสมควรนะครับเป็นแจ็คเร็วกว่าอยู่แล้วอ้าวแต่แจ็ค โอ้โห control รถไม่อยู่ครับพลาดไปนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันห่างแหละครับ ยังได้เปรียบอยู่แต่ว่าเอาละพลาดอย่างนี้ครับ โอ้โหเป็นแจ็คพลาดบ้างนะ lap 2นะครับทำให้ระยะห่างครับ เหมือนจะใกล้ขึ้นมานะสำหรับไก่แล้วแต่ว่ายังคงเป็นแจ็คแหละที่เอาโหเร็วกว่าแต่ว่า พลาดจุดเดียวกันทั้งคู่นะครับ เข้ามาครับ ครับตอนนี้ครับยังคงเป็นแจ็คได้เปรียบนะครับ ไก่น้อยก็พยายามจะขับขึ้นมาให้ได้นะครับพยายามพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าต้องดูครับแจ็คจะพลาดอีกหรือเปล่านะครับ overdrift มากดแม่นมากนะครับแต่ไก่ overdrift ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไปชนโค้ง โอ้โหเอาละครับและจบลงแล้วล่ะครับก็น่าจบแล้วนะครับผมเป็นแจ็คแหละครับเข้าก่อนนะและตามด้วยไก่ละครับเดี๋ยวดูเวลาทั้งสองคนกันครับ ไก่น้อยทำเวลาไป2ที่ 03.41 นะครับส่วนแจ็คทำเวลา2ที่ .01.88 ครับไปต่อเกม2ครับ เกม2นะครับก็มากันอีกรอบนึงนะเพื่อให้ แก้ตัวสำหรับไก่นะครับก็ ตอนนี้ record ดีสุดคือแจ็คนะ2นาที .01.88 นะครับ มาครับเกม2มาฮะ มุมมองครับก็ฝั่งซ้ายไก่น้อยเหมือนเดิมฝั่งขวาเป็นแจ็คนะครับ มาครับ คู่นี้ก็ใครแพ้ตกรอบทีนะครับเป็นสายล่างแล้วนะคนที่ชนะจะได้ไปต่อนะครับ มาครับ เข้ามาเหมือนว่าแจ็ค จะไปพลาดแล้วครับตอนนี้เหมือนจะเป็นไก่แล้วที่ เร็วกว่าบ้างนะครับในเกมนี้นะ เอาละครับ ก็ด้วยความที่เกมที่แล้วพลาดทั้งคู่ครับทำให้เกมเนี้ยนะก็ยังเปิดกว้างนะ ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในรอบ Time Trial นะครับ เอาละตอนนี้แจ็คก็พลาดติดต่อกันเลยนะครับ เอาละ ถ้าพลาดบ่อยอย่างนี้ครับก็ต้องลุ้นให้ ไก่พลาด บ่อยบ้างนะครับก็ เกมแรกเป็นแจ็คที่เวลาดีกว่านะ มาครับตอนนี้ระยะห่าง ไก่เร็วนะครับเกมนี้ รู้สึกว่าจะพลาดน้อยเกมที่แล้วนะครับ เข้ามา และมาตรงนี้ครับ โอ้โหขับนิ่งมากนะครับนิ่งกว่าเกมแรกเยอะนะสำหรับไก่นะครับฝั่งซ้าย เอาละครับไก่น้อย มีลุ้นนะครับมีลุ้น แล้วควิกดิฟครับโอ้โหแก้สถานการณ์ได้ดีมากนะครับ และมาตรงนี้ครับ เอาละห่างกันไม่เยอะนะครับ แต่ต้องดูครับระยะ ใครที่นำเนี่ยตอนนี้เป็นไก่น้อยนะไก่น้อยนำอยู่นะครับ เอาละครับต้องมาดูเวลากันอีกทีครับเวลามันจะจบที่เท่าไหร่นะครับ และเข้ามาครับไก่ยังคงนำนะครับตอนนี้ ไก่น้อย และเข้ามา overdrift รอบนี้ยังติดเหมือนเดิมนะครับยัง overdrift ไม่ค่อยเฉียบคมนะครับแต่ว่ายังมาได้นะครับและเร็วกว่าด้วยนะและเข้าเส้นชัยนะเป็นไก่ที่เร็วกว่าแน่นอนนะครับในเกมนี้เดี๋ยวดูเวลาครับว่าเร็วกว่ารอบแรกแค่ไหนนะครับ แจ็คทำเวลา1นาที 59.21 นะครับส่วนไก่ทำเวลา1นาที 58.07 นะครับเป็นไก่เลือกก่อนครับ มากันต่อนะครับผมในหน้า draft นะครับก็คู่ระหว่างแจ็คซอย18เจอกับไก่น้อยนะครับสายล่างนะครับก็ระบบโบ9เหมือนเดิมนะครับผมใครชนะ5เกมก่อนเป็นฝ่ายชนะนะครับส่วนคนแพ้จะตกรอบทันทีและจบอันดับที่7ประจำทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ก็ มีโอกาสกันอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งแจ็คเนี่ยก็แพ้บาสมานะครับ5-3 เกมนะส่วนไก่น้อยนี่หนักเลยนะครับผมไปแพ้สกาย2นะครับหรือว่าเปเปอร์มา5-0 เลยนะครับก็มีให้แก้ตัวทั้ง2คนกันอีกหนึ่งรอบนะมาที่สายล่างนะครับ ก็ชนะเพื่อไปต่อครับก็แพ้จะจอดรอบเลยนะครับผมซึ่ง สถิติการเจอกันของทั้งคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับนี่คือการเจอกันครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์นะครับผมไก่น้อยก็เพิ่งเข้ามาในคลับนะครับผมก็ ส่วนแจ็ค ก็นี่เป็นทัวร์ที่3ของเขาแล้วนะครับผมในคลับนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ Kingner League มานะครับ มาทัวร์ที่แล้วมาถึงทัวร์นี้นะครับผมก็ Bracket Racing นะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลือก First Map กันเลยนะ First Map จะเป็นไก่น้อยเลือกนะครับเพราะว่าเขาชนะด่าน Time Trial มานะครับผมซึ่ง First Map เป็นด่าน Moon View นะครับ ด่านนี้จะได้เลือกเป็นด่านแรกนะครับเดี๋ยวมาในระบบแบนด่านครับ แบนด่านนะครับผมก็เป็น 320 Adventure Island และ Speed Train นะครับผมซึ่ง 2 ด่านนี้เป็นแจ็คแบนนะครับ ส่วนไก่นะครับแบนเป็น Scotland Yard และ City 11 นะครับผม 4 ด่านนี้จะไม่สามารถเลือกเล่นได้นะครับ ก็โดนแบนไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยด่าน Moon View ก่อนนะครับผมหลังจากจบด่านสนามกลางครับใครคะแนนตามหลังจะเป็นฝ่ายเลือกด่านนะครับไม่มี tiebreaker นะครับในรอบนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับในเกมแรกสำหรับคู่นี้ครับ มาครับเกมแรกของคู่นี้นะครับด่าน Moon View นะครับด่านระดับ 3 ดาวนะครับด่าน First Map ประจำคู่นี้นะครับ ก็ทั้งสองคนต่างพ่ายแพ้กันมาในแมตช์ล่าสุดนะครับผมซึ่งมาชนกันนะครับชนะเพื่อไปต่อครับ ก็มาครับเปิดมารถเหมือนเดิม ตั้งแต่รอบ time trial นะครับรถเหมือนกันเลยนะครับบูโรสนะครับผมเปิดมาครับก็โอ้โหเป็นแจ็คที่ตามไก่อยู่แล้วครับ ครับเปิดมาครับ โดนมา CW ครับและมามีการชนกันครับ เป็นไก่น้อยครับที่พลาดแหละครับแต่ว่า ยังไม่ห่างมากนะครับยังติดกันอยู่นะครับเป็นการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ WCW นะครับไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะครับแต่มาตรงนี้ครับยังมาได้ครับ เข้ามา Overdrift CW ครับ มาเรียงบูธวัดกันตรงนี้เลยครับว่าใครจะดีกว่ากันล่ะครับและเหมือนว่าจะพอๆกันเลยนะแต่ว่าเหมือนแจ็คจะลงไปข้างล่างฝั่งซ้ายเหรอครับ โอ้โหทำให้ความเร็วครับ drop ไปเลยนะครับเอาละครับ โอ้ต้องแก้เลยนะครับสำหรับแจ็คนะครับแต่ว่ายังไม่ห่างมากนะครับ ยังมาได้อยู่นะครับและเหมือนว่าไม่ได้ใช้ CU ด้วยนะครับจะเก็บไว้ใช้หรือเปล่านะครับ มาครับ เข้ามา overdrift ครับ รับตามไก่น้อย1ช่วงตัวถึง1โค้งนะครับ เข้ามา CW ครับ quick drift มาลดไหลนิดนึงครับและต้องกด N Tank เลยครับเพื่อ boost ความเร็วนะครับ และมาตรงนี้ครับ ไก่น้อยยังไม่พลาดนะครับ ระยะห่าง1โค้งได้เลยนะครับมีโอกาสเลยครับที่ไก่น้อยจะทำแต้มขึ้นนำได้ก่อนนะและจะเป็นแต้มแรกของเขาด้วยนะ ของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับซึ่งยังไม่เคยได้แต้มแรกเลยนะครับและแน่นอนแล้วครับสำหรับไก่น้อยแต้มแรกของเขาของทัวร์นี้นะครับส่งผลให้ไก่น้อยครับขึ้นนำแจ็คไปก่อน 1-0 เกมครับ เกมที่2นะครับด่าน All the way to เฉียนนะครับด่านระดับ3ดาวนะครับด่านที่แจ็คเลือกมานะครับ เป็นคนตามหลังก่อนนะครับตอนนี้ไก่น้อยขึ้นนำ 1-0 นะครับมาดูเกมนี้ครับว่าจะทิ้งห่างของไก่น้อยหรือว่าจะตีเสมอของแจ็คนะครับ มาครับ เปิดมา รถเปิดเดิมจากเกมที่แล้วคู่นะครับวัดกันที่ skill play เลยนะครับรถเหมือนกันนะครับแต่สัตว์เลี้ยงอาจจะต่างกันนะครับ แต่หลักๆอยู่ที่รถนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับมีการสะกิดเล็กน้อยครับสำหรับไก่น้อย เอาครับแล้วความเร็วตรงนี้ drop นะครับเข้ามา CW ครับกระโดดมาตรงนี้จะทำได้ดีหรือไม่ครับและมาชนทำได้ไม่ค่อยดีครับสำหรับไก่ โอ้โหเป็นแจ็คเหรอครับที่ผ่านมาได้ดีกว่าครับและทิ้งระยะห่างทันทีนะครับ เอาครับตอนนี้เข้ามาโดดมาฉลับหินมาครับ เข้ามาตรงนี้ครับกด ECU มา โดยความที่ห่างมากนะครับต้อง รักษา ระยะห่างนี้ให้ได้นะครับ กระโดดลงมา แล้วจะเล่นท่ายากครับมันจะ WCW ครับ ไปชนเหรอครับ แต่มันยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับเนื่องจากระยะห่างค่อนข้างห่างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าไก่น้อยก็เริ่มใกล้ขึ้นมาแล้วนะครับ ต้องห้ามพลาดอีกนะสำหรับแจ็คนะครับ เข้ามา overdrift ครับ CW ครับ เข้ามา overdrift heavy brake ไหลนิดนึงครับ และกำลังจะเข้าสู่จุดสุดท้ายครับ และจะเป็นแต้มตีเสมอของแจ็คครับเป็น1-1เกมกลับมาเท่ากันครับในเกมนี้นะ และตามด้วยไก่น้อยเข้าไปละครับ ด่านที่3ครับด่าน Nitrate Sand City นะครับด่านระดับ3ดาวนะครับด่านนี้ไก่น้อยเลือกมานะครับกลับมาเสมอกัน 1-1 นะครับ มาดูครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมีการเปลี่ยนรถสลับไก่น้อยนะครับเปลี่ยนเป็นเอจัติเกเตอร์นะครับ ส่วนแจ็ครถคันเดิมนะครับโดยความที่ด่านนี้จุดเลี้ยง boost มีเยอะแล้วครับ ก็เลยใช้เอจัดเลยนะครับรีดประสิทธิภาพรถมาให้ดีสุดนะครับมาครับ เปิดมาครับเอจัดเร็วกว่าแน่นอนตรงนี้ครับถ้าเลี้ยงไม่ติดนี่แพ้เอจัดแน่นอนนะครับเอาครับเข้ามาตรงนี้ครับเป็นฝ่ายตามเหรอครับ แล้วมีการไปสะกิดสลับไก่น้อยครับ กลายเป็นแจ็คครับ นำบ้างนะครับเอาละผัดกันนำผัดกันตามนะครับคู่นี้ในเกมนี้นะครับเข้ามาครับโดดลงมาเลี้ยง boost วัดกันไปเลยว่าใครจะดีกว่าครับแต่ว่าเอจัดครับจะพลาดยากหน่อยนะครับเขามี boost พิเศษนะครับเข้ามาครับ ควิดดิมา เลี้ยงมาตรงนี้เข้ามา ECU ครับยังไม่มีใครพลาดนะครับ และเข้าสู่แลบที่2ครับตามแจ็ค ไม่กี่ช่วงตัวเท่านั้นนะครับ quick drift มาเหมือนจะเป็นไก่น้อยทำได้ดีกว่าครับและเข้ามาตรงนี้ WCW ครับและมา overdrift เอาแล้วแจ็คล่ะครับ overdrift ไม่ติดซูเปอร์นะครับทำให้ความเร็ว drop ไปเลยครับเป็นไก่น้อยทำได้ดีกว่านะครับเอาละเข้ามาตรงนี้ครับ CW นะครับ เอาละเป็นฝ่ายตามก็ต้องตามให้ได้นะครับสำหรับแจ็คนะครับเข้ามา overdrift ครับ WCW หรือเปล่าเมื่อกี้นะครับความเร็ว drop ไปเยอะเลยนะครับระยะห่างยิ่งไกลขึ้นมาอีกนะครับ และมาเลี้ยง boost มาตรงนี้ครับและต้องวัดกันที่ตรงนี้ครับต้องลุ้นให้ไก่น้อยพลาดจุดแถวๆนี้นะครับ และมาตรงนี้ กลายเป็นแจ็คพลาดเองครับแล้วจบเลยครับเป็นไก่น้อยครับเข้าไปเป็นแต้มที่ขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับสำหรับไก่น้อย2-1เกมแล้วครับไก่น้อยขึ้นนำอีกครั้งครับ เกมที่ 4 นะครับ ด่าน Toy Experiment นะครับ ด่านระดับ 4 ดาวนะครับ ก็ตอนนี้ไก่ครับผมขึ้นนำ 2-1 นะครับ และรถเหมือนเดิมจากเกมที่แล้วเลยนะครับทำไมเอจัดมืดจังเลยนะครับ แต่ก็มาครับเหมือนจะเป็นบั๊กแหละนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะครับ เข้ามาครับ CW ครับ ตอนนี้เป็นแจ็คแล้วครับ เลือกด่านนี้มาเองนะครับ ต้องทำไม่ได้นะครับ เพื่อตามตีเสมอ กระโดดมาตรงนี้เอาแจ็คหลุดวงโคจรไปเลยครับ ตอนนี้เป็นไก่น้อยครับที่ทำได้ดีกว่าครับแต่ว่าแจ็คแก้มาได้ดีครับ แต่ว่าจะไม่มี boost เล่นนะครับ โอ้ขาด boost ไปช่วงหนึ่งครับทำให้ความเร็วเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะครับ เอาละครับกลายเป็นไก่น้อยครับโอกาสทิ้งห่างครับ เอาละครับ แต่ว่าด่านนี้ครับมันก็มีความยากของมันนะครับ ต้องดูกันต่อไปนะครับ เอาละพึ่งกำลังเข้าสู่แลบ2เท่านั้นเองนะครับ เข้ามา โดดมาต้องรักษาอันดับหนึ่งให้ได้นะสำหรับไก่น้อยครับอยากได้เปรียบขึ้นไปอีกนะครับ และมาตรงนี้ครับยังมาได้ดีความเร็วดับนิดนึงครับ ยังมาได้ครับแลบที่2มา และเข้ามา WCW ครับ เข้ามาครับ และทางลัดตรงนี้มีปัญหาครับ เข้ามาตรงนี้วัดตรงนี้ก็เป็นจุดยากจุดหนึ่งเลยนะครับ และมาเอาแล้วพลาดนะครับ โอ้แล้วดูมุมจอขวาล่างครับ แจ็คไม่พลาดแซงไปดูแล้วครับ โอ้โหสถานการณ์เปลี่ยนเลยนะครับ จากที่ไก่ครับ นำมาตลอดครับพลาดจุดนั้นทีเดียวเสียหายเลยครับ เอาแล้วห่างมากเลยนะครับ โอ้โห เปลี่ยนอันดับแล้วก็แทบจะแน่นอนเลยแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้โหแล้วเป็นแจ็คเหรอครับที่เฉียบคมกว่าครับในแลบที่2ครับ และเก็บดาวมาเข้าสู่จุดสุดท้ายครับ เป็นแต้มตีเสมอ2-2 เกมแล้วครับเอารับไก่น้อยครับ เสียดายแล้วสำหรับแต้มนี้ครับ กลับมาเท่ากันครับ2-2 เกม เกมที่ 5 นะครับ ด่าน North Sea นะครับ ด่านระดับ 3 ดาวนะครับ ด่านนี้ไก่น้อยเลือกมานะครับ กลับมาเท่ากัน2-2 เกมนะครับ รถยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไก่น้อยกลับมาใช้เอจัดยาวๆแล้วนะครับ เอาละครับเปิดมาครับ เข้ามา CW ครับ เป็นแจ็คแหละครับนำก่อนช่วงต้นเกมครับ เข้ามาสะบัดท้ายรถครับ และมาตรงนี้ครับ Overdrift CW ครับเอารับทันที่ดีทั้งคู่นะครับ เข้ามา WCW ครับสำหรับเอจัดครับ เข้ามา ไก่น้อยครับยังตามอยู่นะ ยังมาได้ดีครับ WCW ครับ เข้ามากระโดดตรงนี้ครับเลี้ยงบูธจะสุดทางหรือไม่ครับ และสุดได้นะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ และเบื่อความเร็วของเอจัดจะดีกว่าหรือเปล่าครับ และมาแซงได้เลยครับ เอาครับ เป็นไก่น้อยครับที่นำบ้างครับ เข้ามา และมาเป็นฝั่งของแจ็คเป็นฝ่ายตามหลังบ้างนะครับ เข้ามา กระโดดมา CW ครับ ขึ้นแท่นมาตรงนี้ครับเลี้ยง boost มาจะมีใครพลาดหรือไม่นะครับเอากลายเป็นแจ็คที่พลาดนะครับเลี้ยง boost ไม่สุดทางนะครับ เข้ามา CW ครับแต่ว่าตามมาได้เร็วมากนะครับ เข้ามา เอาละครับโอ้วันดีเพวิเบรกครับยัง ติดกันอยู่นะครับ ยังไม่สามารถแซงได้สำหรับแจ็คนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับแล้วเหมือนความเร็วๆกว่าหรือเปล่าสำหรับแจ็คครับแต่ว่ามันยังแซงไม่ได้ซีนะครับ เข้ามา CW ครับ และ Quick Drift มาครับ CW ครับเพื่อเอาชัวร์ครับไม่เลี้ยงแล้วนะครับตรงนี้ เอาละและมาจุดตรงนี้ครับและอู้สกิดนิดนึงครับ และยังมาได้ครับเข้ามา CW ครับแล้วก็กด ECU ครับและเหมือนว่าเป็นไก่เป็นสกิดแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไก่น้อยครับสกิดครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โหไก่น้อย2เกมหลังครับพลาดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ส่งผลให้แจ็คครับจะทำแต้มพลิกขึ้นนำเลยนะครับเป็น3-2เกมครับเอาละครับเป็นแจ็คครับที่แต้มนำ ขึ้นนำบ้างนะครับเอาละครับไก่ตามเข้าไปครับ เกมที่6นะครับด่านดราก้อนเกตนะครับด่านระดับ3ดาวนะครับไก่น้อยเป็นฝ่ายเลือกมานะครับตอนนี้ต้องเป็นฝ่ายตามหลังแล้วครับตอนนี้เป็นแจ็คครับขึ้นนำ3-2เกมครับ ต่อเกมนี้ต้องตีเสมอให้ได้นะครับ เอาละเปิดมา เป็นแจ็คแหละครับที่นำก่อนนะครับรถเหมือนเดิมจากเกมที่แล้วนะครับ CW ครับ เข้ามา Quick Drift ครับเพื่อเก็บแทงครับ และมาโอ้โหเราเลี้ยง boost เลยนะตรงนี้ CW เข้ามาครับติดกันเลยนะครับกล้อง Quick Drift ครับและความเร็วเหมือนจะเป็นไก่น้อยหรือเปล่าครับยังสูสีอยู่นะตรงนี้ผัดกันนำผัดกันตามครับแล้วมาตรงนี้ครับ CW ครับ ดูเหมือนตกนี้พยายามแซงตรงนี้แต่รถไหลแล้วครับถ้าไม่ไหลนี่มีโอกาสแซงนะครับ เอาละครับแต่ว่ายังแก้หน้างานได้ดีครับเข้ามา overdrift CW ครับไปสกิดแจ็คเล็กน้อยนะครับ เข้ามา กระโดดมาครับกาอากาศเข้ามาตรงนี้เป็นไก่น้อยครับที่นำบ้างแล้วครับแล้วความเร็วแจ็ค drop เลยนะครับเข้ามา และมาตรงนี้ครับไม่กด ECU ด้วยนะครับจะเก็บไว้หรือเปล่า CW ครับ เอาละครับเหมือนจะเก็บไว้นะครับ และมาเอารถไหลตรงนี้ครับ แจ็คละครับพลาดก่อนนะครับและระยะห่างเริ่มห่างแล้วนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ครับโอ้โหแจ็ค จะเก็บจะเก็บ ECU ไว้สักหน่อยนะครับ โอ้โหพูดลิ้นพันนิดหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับ เข้ามาครับ และมาตรงนี้โอ้โหก็ไม่ต้องไประแวง ECU ของแจ็คแล้วล่ะถ้านำขนาดนี้นะสำหรับไก่น้อยครับและเข้าไปของไก่น้อยครับเพื่อทำแต้มตีเสมอกลับมาเท่ากัน3-3 เกมครับแล้วก็แจ็คตาม ECU เข้ามานะครับ เกมที่ 7 นะครับด่าน Wild West นะครับด่านระดับ 5 ดาวนะครับเป็นฝั่งแจ็คเลือกมาบ้างนะครับคะแนนกลับมาเท่ากัน 3-3 นะครับมีการเปลี่ยนรถสำหรับไก่น้อยครับกลับมาใช้บูโรสนะครับซึ่งด่านนี้เหมาะกับบูโรสมากกว่าเอจัดนะครับก็เลยเลือกมาสำหรับไก่น้อยนะครับเข้ามา CW ครับเป็นแจ็คที่นำก่อนนะครับช่วงต้นเกมเข้ามาตรงนี้ครับ quick drift มาเอาแล้วไก่น้อย control รถไม่อยู่ครับเหมือนกด quick turn ไม่ติดนะครับเราเป็นฝ่ายตาครับเนื่องจากพลาดก่อนนะครับเข้ามา สไลด์มาครับกดมาตรงนี้เข้าทางลัด ECU ครับยังทำได้ดีสำหรับไก่น้อยครับเอาละพลาดไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับยังตามได้นะครับและมาเข้ามาตรงนี้ครับ เอา drift เยอะไปหน่อยครับสำหรับไก่น้อยความเร็ว drop นะครับ ยังมาได้ครับและสไลด์ drift มากด ECU ครับเอาละยังติดกันอยู่เลยนะครับและเข้ามาเอาไม่ได้ CW ครับแต่ยังแก้มาได้เอาแต่พลาดทั้งคู่ครับ โอ้โหยังมาได้ครับวัดกันเลยครับตรงนี้โหพลาดก็พลาดทั้งคู่นะครับเข้ามา over drift CW เอาแล้วเหมือนไก่น้อยติดซูเปอร์ด้วยนะครับ เอาแล้วเราเข้ามาตรงนี้ครับและกำลังจะเข้าสู่จุดสุดท้ายครับถ้าแจ็คยังรักษาระยะห่างได้ครับ ก็จะเป็นแจ็คครับทำแต้มขึ้นนำอีกครั้งขึ้นแท่นเป็น winner point ก่อนนะครับเป็น 4-3 เกมของแจ็คล่ะครับ เกมที่ 8 ครับด่านลอสแอนเจลิสนะครับด่านระดับ 3 ดาวนะครับด่านนี้ไก่น้อยเลือกมานะครับ ซึ่งถ้าเกมนี้เป็นแจ็คชนะจบเลยนะครับแต่ถ้าเป็นไก่น้อยชนะต้องไปวัดกันที่เกมสุดท้ายนะครับเกมที่ 9 นะ มาครับ เปิดมา แจ็คนำก่อนแล้วครับแล้วไก่น้อยกลับมาใช้เอจัดแล้วครับ รถที่ถ้าด่านไหนเลี้ยง boost ดีๆเนี่ยเอจัดค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เข้ามา เอาละครับ และมาตรงนี้ครับไก่น้อยครับเป็นฝ่ายตามก่อนนะครับ และเข้ามาตรงนี้ครับและกดวิดีบูพิเศษมาครับ CW มา และมาตรงนี้ชะแลบมายังมาได้เบิดความเร็วไก่น้อยเร็วกว่านะครับ และแซงได้เลยครับเอาละครับแจ็คครับ นำมาอยู่ดีๆครับโดนแซงเฉยครับและเข้ามาตรงนี้ครับ ดิบมา และมาจุดตรงนี้ครับกำลังเข้าสู่แลบที่2ครับ ยังลุ้นต่อยาวๆครับสำหรับด่านนี้ครับ มีช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้นำนะครับต้องดูว่าจะนิ่งแค่ไหนนะสำหรับไก่น้อยครับเป็นแจ็คเหรอครับผู้ตามเป็นฝ่ายพลาดก่อนนะครับ เอาละครับ เข้ามา CW มา เข้ามานี้ครับ CW โดดมาครับ CW ครับและต้อง quick drift เพื่อเก็บเป็นแทงครับความเร็ว drop ตรงนี้ครับไม่มี boost เล่นนะครับ และเข้ามาโดดมาโอ้ยเลยล่ะครับสำหรับแจ็คล่ะครับ โอ้จะตัดสินกันที่จุดนี้เลยหรือเปล่านะครับและไม่น่ามีปัญหาสำหรับไก่น้อยครับไปลีกาต่อกันที่เกมที่9ครับสำหรับ คู่นี้ครับจบลงเสมอกัน4-4 เกมครับวัดกันที่เกม9เกมสุดท้ายครับ เอาละครับแจ็คตามเข้ามา เกมสุดท้ายของคู่นี้ครับด่าน Travel to เตี้ยนฝูนะครับด่านระดับ3ดาวนะครับแจ็คเป็นฝ่ายเลือกมานะครับวัดกันไปเลยครับสูสีมากคู่นี้ครับชนะเพื่อไปต่อครับส่วนคนแพ้จะจบลงและจบอันดับที่7ประจำทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเปิดมา เอาครับ ซึ่งรถ วัดกันเลยครับรถเหมือนกันเลยนะครับ เปลี่ยนมาใช้บูโรสนะครับสำหรับไก่น้อยนะครับ มาครับ แจ็คก็9เกมที่ผ่านมาเนี่ยใช้รถคันเดิมเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะ เข้ามาหมุนรถมาตรงนี้ ECU มาครับเป็นไก่น้อยดีกว่านะครับเอาละครับและเป็นฝ่ายนำละครับ เอาละครับไก่น้อยมาปังกันเกมนี้แหละครับแมตช์นี้โอ้โหสูสีมากนะครับ เข้ามาครับและมาตรงนี้ครับยังแยงโค้งกันอยู่ผัดกันนำผัดกันตามนะครับ และเข้ามาตรงนี้มีการสกิดของแจ็คแล้วครับเอาละครับโอ้พลาดก่อนอย่างนี้ครับ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับเชื่อว่าทั้งคู่กดดันแน่นอนนะครับเข้ามา เอาครับยังไม่จบครับด่านนี้ครับมีอีกแลบหนึ่งครับเก็บดาวมาตรงนี้ครับ และโค้งมาเข้าสู่แลบที่2ครับเอาละเป็นไก่น้อยที่ยังนำอยู่นะครับ เอาครับ ทิปมา CW บุญมาเอาเหมือนจะเป็นไก่พลาดแล้วครับ โอ้ไก่น้อยพลาดครับ เอาครับไก่น้อย และต้องแก้นะครับไม่มีบูทเล่นและมาตรงนี้เอาเหมือนไม่ติด CW ด้วยหรือเปล่านะครับ เอาครับแลบที่2เหมือนไก่น้อยจะกดดันกว่านะครับและมาโอ้โหชิดโค้งไปด้วยนะครับและมาตรงนี้ครับแล้วแจ็คไม่พลาดแล้วครับเอาละครับ และถ้าไม่พลาดอย่างนี้ครับจะเป็นแจ็คนะครับที่จะชนะนะครับ และเข้ามาตรงนี้ครับ และโอ้โหน่าจะจบแล้วครับเป็นบทสรุปครับเป็นแจ็คเข้าไปชนะไก่น้อย5-4 เกมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับส่วนเอาไก่โอ้จะถอยหลังครับเอาแต่มันถอยไม่ได้ครับโอ้มันก็ไม่น่าเข้าเส้นชัยแล้วครับเป็นไก่ครับจบอันดับที่7ของทัวร์นาเมนต์ครับ